ป้ายยา มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ เธอคนนี้จะมาชวนเราส่งเสียง แต่เป็นอุปกรณ์อะไรที่ต้องส่งเสียงกันล่ะ ก็ต้องกดโทร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหมคุณเลดี้เบนนะครับผม
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ชื่อใน Messenger นะครับผม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แมนเบนเป็นเลดี้เบน
ไม่ใช่
อ้าวแล้ว
ค่ะ <chuckles>
วันนี้เราจั่วหัวข้อมาว่าเธอคนนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับส่งเสียงนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้มาชิ้นเดียวเพราะว่ามาเป็นเซตเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ มาเป็นเซตเลยค่ะ
เป็นอุปกรณ์อะไรครับผม
ก็จะเป็นอุปกรณ์ก็คือลำโพงบลูทูธนะคะ แต่ไม่ใช่ลำโพงบลูทูธที่ธรรมดา
อืม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ลำโพงบลูทูธธรรมดาก็คือ
เดี๋ยว
นอกจากที่เราจะใช้ฟังเพลงแล้วเนี่ย
ครับ
สามารถร้อง karaoke ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ ลำโพงที่ร้อง karaoke ได้ก็มีเพื่อนเราเคยแนะนำไอว่าตัวหนึ่งประมาณ 5,000 6,000 ที่บ้านพี่หมอคอมมีของยี่ห้ออะไรนะโดบ3,000พี่ซื้อมา3,000กว่าอ๋อ
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ราคาเนี่ยไม่ถึงพันค่ะ แล้วก็
เดี๋ยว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 นะ เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะครับไม่ถึงหมื่นหรือไม่ถึงพัน
ค่ะ ไม่ถึงพันค่ะ
ไม่ถึงพันฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะที่บ้านพี่เป็นลำโพงบลูทูธตัวหนึ่งแถมไมค์ให้หนึ่งตัว ก็ ร้องเพลงได้แล้วอันนี้ไม่ถึงพันได้ไมค์มากี่ตัว
สองตัวค่ะ เป็นไมค์ลอยสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คู่กัน
เดี๋ยวนะ ลำโพงบลูทูธไม่ถึงพันครับเพื่อนๆและได้ไมค์ลอยมาอีกสองตัวโอ้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้โห ไหน <laughs> ตอนนี้เริ่มหลายคนบอกว่าขอลิงก์ก่อนเลยได้ไหม <laughs> ขอลิงก์ก่อนเลยอย่าพึ่งครับฟังก่อนครับคุณเลดี้เบนครับแนะนำเลยครับป้ายยาเลย
ค่ะ ค่ะ นอกจากจะมีไมค์มาให้สองตัวแล้วนะคะ
ครับ
ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ คืออย่างสมมติว่าเราเปิดเพลงฟังอย่างเงี้ย
อ่า
เราฟังอยู่ดีๆแล้วเรานึกครึ้มอยากร้องขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับให้เสียงร้องเนี่ยหายไป แล้วเราก็เอาไมค์ที่เขามีมาให้อ่ะเปิดแล้วก็ร้องเพลงได้เลย
อ๋อ อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องเอาไฟล์เพลงเนี่ยไปตัดเสียงร้องในคอมพิวเตอร์อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ
เหมือนกับที่เราใช้ใน V8 ใน Maono อย่างนี้ใช่ไหมที่จะมีแบบว่ากดปุ๊บเสียงร้องมันหายไปแต่ว่ามันอาจจะตัดตัวเขาเรียกว่าอะไรความคมชัดลงไปนิดนึงแต่ทำให้เราสามารถร้อง karaoke ได้โดยไม่ต้องไปหาไฟล์ karaoke จริงๆอะเนาะอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้แม่ตัวลำโพงมันเล็กใหญ่แค่ไหนขนาดความดังมันแค่ไหนยังไงครับ
ก็เดี๋ยวมีเสียงให้ฟังด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า
อ่า
นี่นะคะก็
เอา7 วินะ7 วินะเดี๋ยว YouTube จะตัดเราอีก
คุณสมบัตินะคะพี่หมอคอม
ครับ
คุณสมบัติเนี่ยก็
ครับผม
เปิดบลูทูธแล้วก็เสียบ
อ่า
handy drive นะคะได้นะคะ แล้วก็
เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ด้วย
ค่ะ
เล่นไฟล์ MP3 ได้ด้วยสิอย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะต่อบลูทูธจากเครื่องโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
อืม เปิด YouTube เปิด TikTok เข้าไปได้เลย
ได้เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ ตรงข้างหลังเนี่ย ข้างหลังตัวลำโพงเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกซื้อมาแล้วกังวลไงคะว่าเออเนี่ย โหเขาให้ไมค์มาตั้งสองตัว แล้วจะเอาไมค์เก็บไว้ที่ไหน
อ่า
ค่ะ แต่ว่ามันมีที่เก็บไมค์ให้ด้วยค่ะ
ฮะมีคือพูดง่ายๆหิ้วตัวนี้ไปอันเดียวจะร้องเพลงก็หยิบไมค์ออกมาจากตัวลำโพงได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เสียงมีความ แน่นมีความดังแบบ10 คนอยู่ได้อะค่ะ
อ
แบบจัดปาร์ตี้ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ืม เอาอย่างที่หนึ่งครับ ลำโพงเนี่ยมีแบตในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบตก็ อยู่ได้นานพอสมควรเลย3-4 ชั่วโมงค่ะ
อ่าแล้วขนาดลำโพงมันเล็กใหญ่แค่ไหนพอแบบเปรียบเทียบอะไรให้เราฟังได้ไหมว่ามันประมาณเท่าไหนยังไงดี
ขนาดลำโพงก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็มีความสูงนิดหน่อยแต่ไม่มากค่ะ
อืม อ่า
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อารมณ์ประมาณเหมือน ลำโพงคอม PC อะค่ะ
เล็กเล็กกว่ากล่องรองเท้าได้ไหมอย่างนี้ หรือว่าประมาณกล่องรองเท้ากล่อง
เล็กกว่านิดนึงค่ะแล้วก็มีความสูง
โอ้ ขึ้นมาอ่า
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องรองเท้ามันส่วนใหญ่มันจะยาวออกมาใช่ไหมคะ แต่อันนี้สูง
ใช่ โอ
ค่ะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
้แล้ว เสียบชาร์จเป็นแบบไหนเป็นแบบไมโคร USB หรือเป็น USB-C ครับอย่างนี้
เป็น Type C ค่ะ
โอ้ Type C แล้วนี่ลำโพงไม่ถึงพันได้ Type C เลยเหรอโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคราวนี้ บนตัวลำโพงมีปุ่ม
แล้วก็มี แจ็ค3.5ด้วย
อ๋อมีแจ็ค3.5 คือ
ค่ะไม่แน่ใจว่าเอาไว้เสียบกับอะไรค่ะ
อืม บนตัวเขาอะครับมีปุ่มกี่ปุ่มครับเท่าที่สังเกตตอนนี้
มีอยู่ประมาณหนึ่งสองสาม สี่ประมาณแปดค่ะ
โอ้โหก็อาจจะเป็นฟีเจอร์ในการ Play Pause เพิ่มลดเสียงปรับในส่วนของปรับโหมดให้เป็นคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำเสียง
เอฟเฟกต์
เสียงเล็กเสียงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อ๋อทำเสียงสวัสดีครับไม่ไม่นะคือเราสามารถเล่นเสียงเป็น man เป็น woman เป็น woman one woman two อย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีเสียงเด็กด้วยไหมอย่างนี้
แล้ว มีค่ะมี
โอ้โห
แล้วก็ ตรงตัวไมค์เนี่ย สามารถเร่งเสียงเบาเสียงที่ตัวไมค์ได้เลย แล้วก็ปรับ Echo ปรับ Reverb ก็ได้ค่ะ
แล้วตัวไมโครโฟนมาที่ตัวไมโครโฟน มีแบตในตัวไหมหรือต้องใส่ถ่าน
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็น <coughs> บลูทูธอะค่ะคือแบบสมมุติว่าเราเปิดตัวเครื่องแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วเราเปิดไมค์เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนเป็นสัญญาณที่
อ๋อเชื่อมไว้เลย
<coughs> ขอโทษค่ะเชื่อมต่อกันเลยอะค่ะ
อ่าแล้วตัวใหม่ก็มีตัวต้องเสียบชาร์จเหมือนกันใช่ไหมครับอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่
โอ้ อ๋อไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียบชาร์จเลยเหรอฮะ
คืออารมณ์มันจะประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราชาร์จลำโพงตัวเนี้ย
ครับ
แล้วเราเก็บไมค์ไว้ที่ข้างหลังเนี่ย
อ่า
มันก็จะชาร์จไปให้เลยอะค่ะ
คือไม้อ่ะก็คือมีถ่านมีแบตในตัวแต่ว่าเวลาเรามาเก็บใส่ที่ตัวลำโพงปุ๊บเวลาเราชาร์จลำโพงหรือเอาไมค์มาเสียบที่ตัวลำโพงมันก็ดึงพลังงานจากลำโพงไปชาร์จตัวไมค์ให้อัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวคำว่าไม่ถึงพันเนี่ย900เท่าไหร่800เท่าไหร่ครับ
949 บาทค่ะ
อือหือมียี่ห้อไหมครับหรืออันนี้ ไม่มียี่ห้อ
ชื่อ อะไร Y อ่ะ Y 3302หรือ102อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะแต่มีลิงก์อยู่ใช่ไหมครับแต่มีลิงก์อยู่
มีค่ะมีลิงก์อยู่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอแปะลิงก์ให้พี่สามารถนำไปเผยแพร่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่า งั้นแบบ test สักนิดนึงให้เราฟังแหมแต่อันนี้เราโทรผ่าน Messenger นะครับเสียงอาจจะคุณภาพไม่ได้มาแบบเต็มที่ขอ test ให้ฟังสักนิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้ เสียบแฟลชไดรฟ์
อ่า
ไว้ในตัวเครื่องนะคะ
ได้ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องให้เปิดแค่ไม่เกิน7วินะครับ
Music.
มี voice guiding ด้วย
Hiding from the rain and snow.
อ่าเอาต้องหยุดก่อนแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิน
ประมาณนี้
7วิเดี๋ยวทาง YouTube ตัดเราแน่นอนเลยครับผมแม่
ค่ะ
เออแม่ถ้าอยากจริงๆอยากได้ฟังเอาความรู้สึกของคุณเลดี้เบนก่อนเลยว่า จากหูที่อยู่ตรงใกล้ๆลำโพงนั่นน่ะ ถือว่าราคากับคุณภาพ ดีเกินคาดไหมครับ
ถ้าบอกว่า ราคาเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อใช้เองเนี่ยไม่เชื่อว่าราคาประมาณนี้เลยอะค่ะ
อืม แล้วตอนนี้เอาไมโครโฟนลองมาฮัลโหลฮัลโหลมันได้ไหมครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่า ได้ครับ ก็คือหยิบออกจากหลังลำโพงมาเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็กดเปิดแบบนี้เลยค่ะ
อ่า ตอนนี้
เรา
โอ้ตอนนี้พูดผ่าน
อันนี้นี่คือคุยในผ่านไมโครโฟนแล้วค่ะ
ตอน ตอน ตอนนี้พูดผ่านไมโครโฟนแล้วก็มีเสียงเอ็กโคมาด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหมือนกับ คล้ายๆกับเสียง reverb หรือเปล่าหนูฟังไม่ค่อยแน่ใจ
เอา
ไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เกี่ยวกับอะไรแบบนี้แต่ว่าเสียงเอโค
<chuckles> ครับ
ก็
แล้วทำงานพร้อมกัน
Bluetooth mode. Music. กดที
อ่า
อะไรนะคะอันนี้คือเสียงเอโคค่ะ
ทำ อ่า อันนี้มีเอ็กโคมาแล้วสะท้อนมาแล้วครับผม
ค่ะ
แหมน่าสนใจเลยครับเพื่อนๆในราคาไม่ถึง 1,000 บาท กับเจ้า Y ตึ๊ดๆๆตัวนี้นะ
ค่ะแล้วก็มันคุ้มมากๆเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าเรารีวิวเนี่ย
แล้ว
มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียขออนุญาตบอกข้อเสียนิดนึงแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือดีนะคะแต่ว่าจะบอกว่ามัน ข้อเสียอย่างนี้เดียวก็คือ
เอาเป็น ครับข้อสังเกตแล้วกัน ว่าเลยครับ
ค่ะก็คือไม่มีรีโมทแล้วก็ไม่สามารถปรับเสียงคีย์เพลงได้แค่นั้นเองค่ะ ถ้าไม่ติดอะไรก็ ซื้อมาใช้ก็ถือว่าโหคุ้มมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวความหมายของคุณเลดี้เบนคุณเบนนะครับก็คือ1ไม่มีรีโมททำให้เราก็ต้องมา กดเพิ่มลดเสียงที่ไมค์อย่างที่1ใช่ไหมครับผมตัวความดังเสียงไมโครโฟน กับถ้าความดังของเพลงเนี่ยก็ต้องมา ที่ตัวลำโพงเดินมาที่ตัวลำโพงเท่านั้นใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างที่2คือไม่มีให้ปรับ รูปแบบของเพลงคือปรับป๊อปแจ๊สร็อกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือไม่มีให้ปรับพวกตัวพิษตัวอะไรต่างๆนานาที่คือในส่วนของรูปแบบของคลาสสิกป๊อปแจ๊สร็อกอย่างเงี้ยไม่มีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าโอ้ถ้าเทียบกับราคา มันใช่เลยอ่ะ ใคร
ขอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะพี่หมอคอม
ครับเชิญครับ
คือเมื่อวานเนี้ยที่หลังจากที่กลับมาจากกรุงเทพเนาะแล้วก็พนักงาน เคอรี่เขาเอามาส่งให้เนี่ยก็บอกว่าเอาไว้ที่รั้ว อ้าวพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บเอ้าทำไมมันกล่องนิดเดียวล่ะคือตามจินตนาการเนี่ยมันน่าจะใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่จริงๆมันเล็กนิดเดียวเองค่ะมันพกพาไปไหนนี่ตั้งใจว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวครั้งต่อไปนี่ก็จะเอาตัวนี้ไปด้วย
ใส่
เอาไปให้เพื่อนร้องเพลง
โอ้ใส่เป้ได้ไหมใส่เป้ได้ไหมอย่างนี้
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหน่าสนใจเลยนะ อันนี้ซื้อผ่าน Lazada หรือ Shopee ครับ
Lazada ค่ะ
คำถามก่อนส่งท้ายครับใครครับที่เหมาะกับการใช้งานเจ้าลำโพงพร้อมไมค์ตัวนี้
ก็สำหรับ ใครที่ร้องเพลงไม่เป็นแล้วอยากจะฝึกร้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าง เบนเองเนี่ย เป็นคน ไม่ใช่ร้องเพลงมืออาชีพแต่ว่าเป็นคนเป็นการ เมื่อมีตัวเนี้ยค่ะชอบการร้องเพลงขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็แบบ ซื้อมาแล้วก็ ร้องว่างเมื่อไหร่ก็เป็นอันต้องจับไมค์เลยแหละค่ะ
โอ้โหแล้วร้องครูได้ด้วยนะอันนี้แม่หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ใช่ค่ะ
แม่
ได้หมดเลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็อาจจะทักไปที่คุณ Lady Ben หรือทักมาที่ผมหรือดูในใต้คลิปนะครับ ทางช่อง YouTube 1414 Plus หรือหมอคอม1414นะครับเดี๋ยวเราจะแปะไว้ในคำอธิบายให้ด้วยใครที่สนใจเดี๋ยวคุณ Lady Ben อย่าลืมส่งลิงก์มาให้ผมนะ
ได้ค่ะ
ฝากอะไรบอกอะไรกับเพื่อนๆหน่อยครับช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับผม
ก็ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูแลสุขภาพ ร่างกายตัวเองด้วยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ ถึงแม้ว่า สถานการณ์โควิดตอนนี้มันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วยังไงเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่ดีนะคะ
ครับผม นะก็คุณเบนเป็นหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยแสดงว่ามียีนพิเศษนะครับผม
ก็จริงๆก็เที่ยวเยอะเหมือนกันนะแต่ยังเหมือนกับ ก็ป้องกันตัวเองปกติแต่ยังไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้โหโชคดีก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันมีอะไรอย่าลืมมาป้ายยากับเราอีกนะครับผม
ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณเบนครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับทางรายการป้ายยาก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและคุณเบนลาไปก่อนแล้วจริงๆครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ